ความสัมพันธ์ของพลเอกประวิตรเรื่องท่าทีของพลเอกประวิตรนะจากการโหวตในสภาที่เราก็เห็นกันแล้วนะว่าสวสายพลเอกประยุทธ์ก็โหวตไฟเขียวหนุนคุณเศรษฐาแต่ฝั่งพลเอกประวิตรคือพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเขาก็โหวตอยู่แล้วเพราะเป็นพรรคร่วมแต่บรรดาสวที่เป็นสายพลเอกประวิตรเนี่ยก็เห็นชัดเจนว่าอ่ะงดออกเสียงนะ
อืม อืมอืม อืม อืมอืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เขาก็เลยมองว่าเอ๊ะแล้วความสัมพันธ์ระหว่าง
อืม
รัฐบาลหมายถึงว่าคุณเศรษฐาพรรคเพื่อไทยกับพลเอกประวิตรในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ก็เห็นมีรายงานนะว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยคุณเศรษฐาเนี่ยเขาจะเดินสายพบ
อืม อืม
หัวเหมือนกับว่าอะไรหัวหน้าพรรคของพรรคร่วมรัฐบาล
อืม
แบบ
อืม
แบบอะไรอะเลียงพรรคกันไม่ใช่ว่าพบกันทีเดียวเช่นอาจจะไปหาพลเอกประวิตรอาจจะไปหา
อืม อืม
ผู้อาวุโสของแต่ละพรรคอะไรประมาณนี้ด้วยนะเพราะว่าเราก็จะเห็น
อืม ตายต้องรอดูภาพคุณเศรษฐาพบกับพลเอกประวิตรเลยนะเนี่ย
เออใช่เขาจะมีภาพแจกไหมอ่ะเขาไม่ให้เราเข้าอยู่แล้วล่ะโอ๊ยแต่ว่าฝั่งคุณเศรษฐาเขาคงจะมีทีมงานแหละ
เออ เออเออ อืม
เรียกว่าเขาน่าจะยินดีที่จะเปิดเผยภาพนี้เพื่อให้ดูว่า
อืม
ไม่มีอะไรนะสบายใจได้
อืม
คือประมาณว่าระหว่างคุณเศรษฐากับพลเอกประวิตรเนี่ยไม่มีอะไรแต่ว่าระหว่างพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรเนี่ยอันนั้นเป็นเรื่องของพี่น้องเขานะ
อืม อืมอืมแน่ใจนะว่าคุณเศรษฐากับพลเอกประวิตรไม่มีอะไร
ว่า คือในแง่ของแบบว่าภาพไงภาพที่จะสื่อออกมาให้เห็นว่าอ่ะนะก็ในฐานะที่พลเอกประยุทธ์ประวิตรเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐไงในฐานะของพรรคร่วมแต่ในแง่อื่นเนี่ยมันก็เป็นอีกมิติหนึ่งนะพี่เด้ง
อืม เออ อืม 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 ไม่น่าเชื่อนะว่าไอ้กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้ในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันจะทำให้
ค่ะ
ทั้งพลเอกประวิตรและพลเอกประยุทธ์เนี่ยทะเลาะกันแบบรุนแรงมากอ่ะ
โอ้พี่คือแบบ
อืม
คือเอาเป็นว่าสะท้านสะเทือนมากอะนะ
อืมอืม
คือ
มากอ่ะเออมีคนเล่าให้ฟังแบบโอ้โห
ใช่
คือไม่น่าเชื่อว่ามันจะมาถึงจุดเนี้ย
คือ ใช่ คือแต่ว่าคือฝั่งของเขามีการมาเล่ากันย้อนหลังว่าวันที่พลเอกประยุทธ์พลเอกอนุพงศ์เข้าไปอวยพรวันเกิดพลเอกประวิตรแล้วก็มีการปิดห้องคุยกันและในห้องเนี่ยมีคุณท่านประธานพรเพชรประธานสวนั่งอยู่ด้วย
อืมอืม อืม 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 อืมอืม
แล้วเขาก็บอกเหมือนกับว่าคือเหมือนมีการส่งสัญญาณกันนะว่าพลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยเหมือนกับว่า คือไม่โหวตให้คุณเศรษฐา จะเห็นได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยมันก็เริ่มมีกระแสข่าวแล้วว่าเฮ้ยคุณเศรษฐาไม่ผ่านหรอกเพราะว่าช่วงนั้นคุณ
อืม อืม
โอ้ชูวิทย์ก็กระหน่ำหนักเลยเดี๋ยวก็สวก็เริ่มมีการออกมาพูดแล้วว่าจะไม่เอาคุณเศรษฐาใช่ไหมตอนนั้นเนี่ยมันก็มีรายงานข่าวว่าพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรเนี่ยเหมือนคุยตกลงกันแล้วว่า
อืม อืม
ไม่ผ่านให้นะจนวันนี้เนี่ยมันก็เลยมีคนในบ้านป่ารอยต่อมาบอกว่าลุงป้อมโดนลุงตู่หักหลัง
อืม อืม
เหมือนกับว่าคุยกันแล้วไงไหนว่าคุยกันแล้วนี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่พอพลเอกประยุทธ์เนี่ยเดินออกจากห้องกระจกเนี่ยหน้าตาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วเล็กบอกว่าอ้าวไม่ถ่ายภาพพี่น้องสามปอกอดคอกันเหรอแกไม่ถ่ายแกเดินไปเลยก็เหมือนกับ
อืม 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 อืม
มีท่าทีอันนั้นเนี่ยถ้าเราตีความแล้วไปย้อนกับคำพูดที่เขาพูดนะนั่นหมายถึงว่าพลเอกประยุทธ์อาจจะไม่ได้รับปากอะแต่ว่าพี่อาจจะพูดมาแบบนั้นแต่ว่าตัวเองคิดว่าไม่ทำอะ
อืม
ก็เลยหน้าตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะอันนี้ก็
อืม นี่เรื่องของเรื่องมันเป็นแบบนี้เนี่ยไปรู้มาคือว่ากันว่าเนี่ยไปอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ย
ว่า อืม
คือพลเอกประวิตรเนี่ยพยายามที่จะรวมสามพรรคเข้าด้วยกันเนี่ยเพื่อกดดันพรรคเพื่อไทย
ค่ะ คือมีคุณอนุทินด้วยใช่ไหม
คือรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ
อืม
ภูมิใจไทย
อืม
เพื่อที่จะชูพลเอกประวิตรเนี่ยเป็นนายก
ใช่อืม
นั่นแหละก็เลยเป็นที่มาที่ทางพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่เอาด้วย
ใช่
นี่แหละแล้วก็เลย
พี่ก็ อืม
ทำให้แบบพลเอกประวิตรแบบไม่พอใจมากแล้วก็โกรธมากค่ะ
ใช่นี่ไงขั้นตอนมันมีแบบนี้คือพี่คือตอนเนี้ยพลเอกประวิตรอะพี่คือเหมือนการจะเป็นนายกอะมันเฉียดมาใกล้แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามองว่าถ้าสวไม่โหวตให้คุณเศรษฐาสักอย่างหนึ่งอะเขาเช็คแล้วว่ายังไงเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งก็คงไม่มาแน่นอนไม่เป็นนายกเพราะฉะนั้นมันก็จะส่งต่อไปที่
อืม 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 อืม
พรรคอันดับสามคือคุณอนุทินแล้ว
อืม อืม
พลเอกประวิตรเนี่ยเขามั่นใจว่าคุณอนุทินเนี่ยจะไม่เป็นนายกเอง
อืม
แค่ว่าถ้าได้มหาดไทยหรือยอมให้มหาดไทยให้คมนาคมอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
คุณอนุทินเนี่ยจะยอมให้พลเอกประวิตรเป็นนายกนี่ก็เลยทำให้พลเอกประวิตรเห็นว่าเฮ้ยโอกาสมันใกล้มาแล้วแต่เพียงแต่ว่าพลเอกประยุทธ์ไม่เอาด้วย
อืม อืม อืม
อ่าคือถ้ามองในแง่ดีนะพี่เด้งคือพลเอกประยุทธ์เนี่ยเคยพูดเคยไปแอบถามกับคนใกล้ชิดของพลเอกประวิตรว่าเฮ้ยเหมือนเป็นห่วงว่าเนี่ยถ้าพี่เขาเป็นนายกเขาจะไหวเหรอสุขภาพเพราะมันหนักกว่าตอนที่รักษาการอย่างนั้นอย่างนี้นะ
อืม ใช่เออเอออืม อืม
อันนี้ในแง่ดีนะ
อืม
แล้วเป็นห่วงว่าเนี่ยคนรอบข้างพลเอกประวิตรเนี่ยคือ
อืมอืม อืม อืม
มีร่องมีเรื่องมีนู่นมีนี่มีนั่นอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้ในแง่ดีแต่อีกในแง่หนึ่งเนี่ยเขาก็มองว่า
อืม อืม เออ
พลเอกประยุทธ์เนี่ยใจจริงเนี่ยนะอันนี้ก็ต้องขออนุญาตพูดตรงๆนะว่าใจจริงพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่เคยที่จะอยากให้พี่ชายหรือปีลุงป้อมเนี่ยเป็นนายกเลย
อืม อืม
ประเด็นหนึ่งถ้าข้อดีก็อาจจะเป็นห่วงพี่ชายแต่ที่เป็นห่วงมากคือห่วงว่าคนรอบกายพลเอกประวิตรเนี่ยพอมีอำนาจแล้วก็อาจจะเหมือนกับว่าไม่
อืม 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 เออไปก่อเหตุอะไรอืมอืม
เนอะ ไม่รู้จะพูดยังไงไง
เออก็ไปก่อเหตุนู่นแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวแต่จริงๆอ่ะถ้าพูดถึงใครออกมาประเมินสถานการณ์เนี่ยคือก็ไม่เอาอย่างพลเอกประวิตรหรอกมันก็เลยเป็นที่มาหรือเปล่าอันนี้ก็เราก็ยังไม่รู้ไง
คือ อืม อืม ค่ะ
ว่าข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นยังไงกับการตัดสินใจครั้งนี้ของพลเอกประยุทธ์ถึงยอม ยอมที่จะไปจับมือกับพรรคเพื่อไทยแทนอ่ะ
ใช่พี่แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่อาจมองข้ามได้ก็คือเรื่องของนายทุนใช่ไหมเพราะว่าในทุนที่สนับสนุนทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยเขาก็ไม่เอาพลเอกประวิตรเลย
อืม อืมอืม ใช่ใช่อุ้ยเขาไม่ถูกกันเลยต้องบอกเลยว่าไม่ถูกกันเลย
อืม ใช่ อืม
อันนี้มันก็สืบเนื่องมาจากนั่นแหละคือเรื่องของเรื่องนี้นะไอ้ความสัมพันธ์ระหว่างพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรเนี่ยมันลามมาตั้งแต่ตอนช่วงที่ จะปฏิวัติเงียบให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยออกจากเก้าอี้แล้วคือเรื่องมันมาตั้งแต่ตรงนั้นแหละ
อ๋อ อ่า
คือไปไปมามาเนี่ยถ้าสถานการณ์มันเดินมาจนถึงวันนี้เนี่ยคือเหมือนกับว่าไอ้ความเคลื่อนไหวของร้อยเอกธรรมนัสในวันนั้นน่ะก็จะเหมือนว่าพลเอกประวิตรเองก็เนี่ยอยู่ back up ด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้
อันนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวใช่
แต่ว่ามันพอสถานการณ์มันมาเดินถึงวันนี้ไม่รู้ไงว่ามันเพราะอันนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วสิ่งหนึ่งที่เรามองย้อนกลับไปได้เราจะเห็นว่าการเหตุผลหนึ่งที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยแยกพรรคออกมาจากพลังประชารัฐเนี่ยมาอยู่รวมไทยสร้างชาติเนี่ยตอนนั้นก็ให้สัมภาษณ์คุณสุทธิชัยชัดเจนเลยว่าก็เพราะพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเขาไม่เสนอชื่อเป็นนายก
อืม อืมอืม อืม อืม
พลเอกประยุทธ์คนเดียวคือตอนนั้นก็มีข่าวว่าจะเสนอพลเอกประวิตรเสนอใครอะบิ๊กป๊อตหรือเสนอใครด้วยเพราะฉะนั้นพลเอกประวิตรประยุทธ์ก็เลยเหมือนไม่มั่นใจแล้วว่าเขาจะเสนอชื่อตนเองเป็นคนเดียวหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติดีกว่าซึ่งจุดนั้นเนี่ยมันมองได้เลยว่าถ้าพลเอกประยุทธ์เนี่ยต้องการจะเปิดโอกาสให้พลเอกประวิตรเป็นนายกอ่ะก็ควรจะต้องร่วมมือกันตั้งแต่วันนั้นนะพี่
อืม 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 อืมใช่
คือไม่ต้องแยกพรรคอ่ะก็คือสู้ด้วยกันอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราเป็นนายกแล้วอ่ะเราพอแล้วเราไปช่วยให้พลเอกประวิตรให้พี่เราเป็นนายกบ้างดีกว่าถ้ามันหยวนหยวนแบบนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่แยกพรรคแต่อันเนี้ยมันก็ชัดเจนว่าพลเอกประยุทธ์ก็คิดว่าอยากที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อเพราะว่าอ่ะอาจจะทำในแง่ดีก็คือเหมือนกับว่าฉันยังทำนู่นทำนี่ไม่เสร็จแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือไม่มั่นใจในตัวคนรอบกายของพลเอกประวิตร
อืม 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 อืมอืม อืม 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 อืม
นะเพราะว่าพี่เราก็รู้กันว่ารอบตัวพลเอกประวิตรน่ะมีแต่คนที่ไม่ถูกกับพลเอกประยุทธ์ทั้งนั้น
อืม อืม อืมอืม
แม้แต่บิ๊กป๊อตพลตำรวจเอกพัชรวาทเนี่ย
อืม ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยสามารถพูดได้เลยว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ไม่ได้ต้องการจะให้พลเอกประวิตรเป็นนายกมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาตอนนี้ก็คือ
อืม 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 อืมอืม
แล้วมันมีเรื่องของระบบทุนเรื่องอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะก็เลยทำให้
อืมใช่ใช่อืม
นี่แหละ
ก็คือพลเอกประวิตรเองก็ไม่พอใจตั้งแต่ที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยไปตั้งพรรคนะ แล้วก็ไม่พอใจแล้วคือทำไมไม่มาอยู่ด้วยกันทำไมจะต้องไปแยกไปตั้งพรรคซึ่งจริงๆพลเอกประยุทธ์เองอ่ะก็ได้ส่งให้คุณพีรพันธ์แล้วก็ส่งแลมโบ้เนี่ยเข้าไปในพรรคแต่ปรากฏว่าก็จะโดนขัด
ใช่ เออ ใช่
แข้งขัดขาขัดขวางอะไรเงี้ยคือไม่สามารถที่จะกระดิกกระเดี้ยทำอะไรได้เลยมันก็เลยเป็นที่มาหนึ่งด้วยล่ะที่ทำให้
ใช่พี่ อืม
ต้องออกมาตั้งพรรคเอง
ใช่ถ้าเรามองอย่างให้ความเป็นธรรมพลเอกประยุทธ์อันหนึ่งเนี่ยก็คือเหมือนกับเช็คท่าทีของพี่ใหญ่แล้วล่ะว่าเฮ้ยพี่ใหญ่แปลกๆไปนะเหมือนพี่จะเป็นนายกเหมือนคนรอบข้างหนุนหรือมันมีปัญหาอึดอัดอัดภายในไงพลเอกประยุทธ์คิดว่าถ้าตัวเองจะไปต่อบนถนนการเมืองเนี่ยแล้วอยู่พลังประชารัฐเนี่ยไม่รอดแน่เพราะว่าพี่ใหญ่เนี่ยยึดเองยึดพรรคเองทั้งหมดเลยไงจะส่งอย่างที่พี่เด้งบอกส่งคุณพีรพันธ์ส่งคุณแลมโบ้อะไรเข้าไปก็โดนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกักหมดไม่ให้บทบาทไม่ได้ทำอะไรเลย
โดน จำไม่ให้มีบทบาททำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยต้องแยกออกมาตั้งพรรคเป็นรวมไทยสร้างชาติแล้วก็ประกอบกับการที่พลเอกประยุทธ์ก็คิดว่าอยากจะทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีต่ออีกสมัยหนึ่งด้วยนะคะ
และถ้าจะโยงกันไปยาวนิดนึงนะเราต้องโยงไปถึงตั้งแต่สมัยนู้นเลยอ่ะสมัยก่อนที่จะมีการปฏิวัติรัฐประหารน่ะก็คือตอนช่วงที่เขามีนัดพูดคุยกันคุณยิ่งลักษณ์กลุ่มกปปส.แล้วก็ตอนช่วงนั้นเนี่ยคุณทักษิณเองก็โยนชื่อของพลเอกประวิตรมาว่าจะให้เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ปรากฏว่า ทางคุณสุเทพเนี่ยไม่รับ ไม่เอาชื่อพลเอกประวิตรจะเอาชื่อพลเอกประยุทธ์ ก็ตกลงกันไม่ได้พอตกลงกันไม่ได้ปุ๊บอ่ะก็เลยล้มกระดานกันไป ก็คุยกันไม่ได้ก็เป็นน่าก็เป็นจุดเริ่มต้นและที่มาที่พลเอกประวิตรเนี่ยเริ่ม งึดงัดงึดงัดไม่พอใจแล้วตั้งแต่วันนั้น
ใช่นะคือต้องบอกว่าระหว่างพี่น้องสองปอเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่ามี story มากมายนะกว่าที่จะมาถึงวันนี้แล้วก็ต้องเรียกได้ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยวันนี้เล็กความรู้สึกเล็กอะนะเหมือนพลเอกประยุทธ์วันนี้กลายมาเป็นพี่ใหญ่คนใหม่นะคือพลเอกประวิตรเนี่ยมีอำนาจบารมีในกองทัพมายาวนานจนมาสู่การเมืองจนมาในยุคที่ผ่านมาเนี่ยเป็นพี่ใหญ่ที่มากบารมีเปี่ยมอำนาจมากแต่พอมาช่วง4ปีหลังที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกหลังการเลือกตั้งเนี่ยเราก็จะเห็นแหละว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็เริ่มบารมีเอาโหเป็นนายกมาต้อง5ปีแล้วมาเป็นต่ออีก4ปีคือบารมีของพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็มากขึ้นมากขึ้นจนบางครั้งเนี่ยถูกมองว่าเฮ้ยไปกดทับไปเบียดบังรัศมีของพี่ใหญ่อย่างบางเรื่องนะพี่เด้งเราก็จะเห็นหลายเรื่องพลเอกประวิตรอยากให้ทำแบบนี้พลเอกประยุทธ์ไม่เอาไม่เห็นด้วย มันก็จะมีการขัดอะไรกันมาแล้ววันนี้ก็กลายเป็นเหมือนกับว่าพลเอกประวิตรเนี่ยเริ่มต้องลดบทบาทแล้วนะฮะคือพลเอกประวิตรอาจจะยังไม่ต้องการถอยออกจากการเมืองหรอกแต่ว่าอาจจะต้องถอยหลบฉากไปอยู่ข้างหลังแล้วรอจังหวะอะไรหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าวันนี้เนี่ยทุกคนโฟกัสมาที่ตัวพลเอกประยุทธ์แล้วว่าเพราะว่าตอนนี้พลเอกประยุทธ์อ่ะเหมือนมาตั้งขั้วใหม่อ่ะที่พลเอกประยุทธ์เป็นพี่ใหญ่ก็คือเป็นขั้วทหารเสือน้องๆแล้วก็มีสายในข้าราชการประจำข้าราชการที่เกษียณอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะเห็นว่าลักษณะเด่นของพลเอกประยุทธ์คือให้ความสำคัญกับข้าราชการประจำใช่ไหมพอข้าราชการประจำคนไหนที่เก่งๆเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็จะเอามาช่วยทำงานด้วย เพราะฉะนั้นก็เหมือนพลเอกประยุทธ์เนี่ยมีขั้วใหม่ของตัวเองแล้วยิ่งบารมีนะเวลานี้เนี่ยพอเมื่อมีการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วนะพี่เด้งแล้วยิ่งคุณเศรษฐาเนี่ยก็ให้เกียรติพลเอกประยุทธ์อ่ะขอเข้าไปพบ
อืม เออ อืม
ก็
อืม
จริงๆก็คงอาจจะไปขอบคุณแหละเนอะแต่พูดออกสื่อไม่ได้
อืม
<laughs> เพราะว่าพลเอกประยุทธ์บอกเอ้ยไม่เกี่ยวนะสวที่เขาเลือกคุณเศรษฐาเนี่ยไม่ได้ว่าเป็นสวสายผมไปสั่งอะไรเขาไม่ได้นะอันนี้ปฏิเสธได้นะแต่ว่าคนทั้งประเทศเนี่ยเขาเชื่อกันว่าก็เป็นไฟเขียวจากลุงตู่นั่นแหละ
อืม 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 อืม
เพราะฉะนั้น
ใช่
มันก็เลยทำให้ถูกมองว่า
ก็เหมือนคุณเศรษฐาที่ได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีทุกวันเนี้ย
ใช่
คือก็เพราะบารมีของพลเอกประยุทธ์นั่นแหละ
ใช่จนมีคนเขามีวาทกรรมนะเขาบอกว่าพลเอกประยุทธ์เป็นผู้ให้กำเนิด <laughs> เป็นผู้ให้กำเนิดนายกเศรษฐา
อืม
นะคือถ้าเพราะว่าถ้าไม่มีสวสายพลเอกประยุทธ์หนุนให้เนี่ยป่านนี้เข้าแผนพลเอกประวิตรไปแล้วนะ
อืม อืม อืม
คือแผนของพลเอกประวิตรก็คือถ้าคุณเศรษฐาไม่ได้เนี่ยเพื่อไทยก็จะถูกบีบให้โยนไปให้คุณอนุทิน
อืม อืม
แล้วคุณอนุทินเนี่ยแม้ว่าเล็กเคยถามคุณอนุทินคุณอนุทินบอกว่าเฮ้ยถ้าเขาให้โอกาสพรรคพี่พี่เป็นแน่นอน
อืม อืม
แต่พอถึงเวลาก็ไม่แน่คุณพลเอกประวิตรเขาอาจจะอ่านใจว่าคุณอนุทินไม่เป็นแล้วจะให้พลเอกประวิตรเป็นก็ได้อันนี้ก็เลยทำให้พลเอกประวิตรเนี่ยมีความหวังใช่ไหมมีความหวังแล้วคนรอบข้างก็คิดว่าโอ้ยได้ได้ครับคือพลเอกประวิตรเนี่ยสภาพแกแบบเหมือนอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์นะพี่เด้งเนอะคือมองอะไรก็เฮ้ยมันได้มันดีมันโอเคไปหมด
อืม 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 อืม
มันไม่มีใครที่จะมาสะกิดนายครับ
อืม
เอออะไรนะคะแนนปาร์ตี้ลิสต์เราก็ได้แค่คนเดียวนะครับ
อืม
<laughs> คะแนนนิยมเราอย่างนี้เราจะไปต่อไหวเหรอครับมีไหมมีลูกน้องใครที่ไปพูดกับพลเอกประวิตรแบบนี้ไหม
เออ
มีไหม ไม่มีนะ
นี่แล้วก็คือก็ต้องยอมรับนะถ้าพูดกันแบบตรงๆนะ
เออ อืม
บรรดาฝั่งเนี้ยฝั่งที่เชียร์บิ๊กป้อมเชียร์แบบบิ๊กตู่อะไรเงี้ย
อืม
คือถ้าถามว่าให้พลเอกประวิตรมาเป็นนายกเนี่ยคือเขาจะยอมรับกันไหมไง
ใช่ เนี่ยแหละคือต้องดูกระแสด้วยเนอะคือจะมาคิดเข้าข้างตัวเองอย่างเดียวไม่ได้คือพูดแบบนี้เนี่ยใครจะเอาจะด่าอะไรก็ด่านะหมายถึงว่าฝั่งพลเอกประวิตรเนี่ยนะแต่ว่าอีกใจหนึ่งตอนนี้ถามว่าคนที่เห็นใจน่าเห็นใจที่สุดก็คือพลเอกประวิตรเหมือนกันนะพี่เด้ง
อืม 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 อืมอืม ใช่เป็นคนที่น่าเห็นใจคือแบบ
ในแง่ที่ว่า
hurt แล้วก็เจ็บปวดที่สุด
ใช่ คือถ้าเรามองในแง่ว่า
อืม
คือเราถอยออกมาแล้วเรามองในแง่แกเป็นลุงคนหนึ่งที่อายุ 78 79
อืม อืม อืม
แล้วโอ้โหแบบทุกคนแห่แหนว่าพี่ใหญ่ต้องแจ๋วเว้ย
อืม
พี่ใหญ่แบบอะไรนะคือต้องแบบคือเป็นไปอย่างที่น้องๆคาดหวังอ่ะโอ้โหพี่ต้องเดินเกมชนะ
อืม อืม อืม
พี่ต้องในที่สุดพี่ต้องเป็นนายก
อืม
คือไปคนรอบข้างหรือว่ากระแสทุกอย่างอ่ะก็ไปแห่แหนหรือแม้แต่สื่อเราเองนะพี่
อืม อืม
หลายสื่อเนี่ยก็แบบเฮ้ยพลเอกประวิตรจะเป็นนายกพลเอกประวิตรจะเป็นนายกเหมือนแกจมไม่ลงแล้วอะใช่ไหมคือสังคมไปคาดหวังอะว่าโอ้ยต้องแบบพี่ใหญ่มันต้องไม่เสียฟอร์มเว้ยอะไรประมาณเนี้ยแต่
อืม อืมอืม อืม
ทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปตามคาดไงแล้วยิ่ง key man คนสำคัญคือพลเอกประยุทธ์ด้วยใช่ไหมที่ทำให้สถานการณ์มันเปลี่ยน
อืม
โอ้โหนี่แหละ
อืม
พี่น้องสองปอนี่พี่ถ้ามองอีกมุมนะพี่เด้งนี่คือความฉลาดของพรรคเพื่อไทยนะ
ว่า
คือ
อืม
เอารอยแตกร้าวที่พี่น้องสองคนเนี่ยเขารู้ว่าสองคนเนี่ยสองคนเนี่ยเขามีแตกร้าวกันอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เลือกเลยเลือกเอาที่ให้ความสำคัญฝั่งพลเอกประยุทธ์มากกว่า
อืม อืม อืมอืม อืม
โอเคอาจจะไม่ได้
แล้วเลือกถูกด้วยนะเนี่ย
ใช่เลือกถูกเพราะว่าเขาวิเคราะห์แล้วไงว่าใครที่มีเขาเรียกว่าอะไรพลังอำนาจเยอะกว่าใช่ไหมก็อย่างที่บอกไงว่ามีเลือกพรรครวมไทยสร้างชาติอะของแถมก็คือหนึ่งพลเอกประยุทธ์มีสวตามมาด้วยมีองคาพยพที่อยู่ในองค์กรหรืออยู่ในอะไรต่างๆอะ
เออ อืม อืมอืม อืม อืม อืม
แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
connection พิเศษอะไรอยู่ฝั่งพลเอกประยุทธ์ด้วยเพราะฉะนั้นเขาเลือกข้างถูก
อืม
แต่เขาก็ไม่ได้สร้างศัตรูกับพลเอกประวิตรคือเขาก็เอาพลเอกประวิตรมาร่วมรัฐบาลในนามของพรรคพลังประชารัฐ นะฮะ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาทิ้งไว้คือทำให้พี่น้อง <laughs> สองคน แทบจะเรียกว่าเกือบมันจะไปสู่การแตกหักกันซะแล้วอ่ะคือมันยังไม่ไปถึงจุดนั้นหรอกแต่ว่าโอกาสที่จะไปสู่จุดนั้นนะมันก็สูง
อืม อืม
คือเรียกว่าตอนนี้ใจของพลเอกประวิตรเนี่ยคือแบบ คือถ้ามันแบบเป็นเหมือนน้ำที่มันอัดเดือดอยู่ในใจอะเรียกว่ามันพุ่งออกมาอย่างนี้แล้วล่ะ
อืม อืม
แต่ว่าแกคงต้อง
ใช่ อืม
คลามดาวตัวเองลงอ่ะ
อืมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมอ่ะ เพราะคนรอบข้างมั้ง ที่พยายามจะดันแล้วก็สนับสนุนแกแล้วแกก็เคลิ้มไปตามคนรอบข้างอ่ะที่จะให้แกเป็นนายกให้ได้อ่ะ
พี่คำว่าเคลิ้มใช่พี่ขอพี่เด้งใช้คำถูกเลยเคลิ้ม
อืม
เคลิ้ม
อืม
คือนะเหมือนอยู่บนทุ่งลาเวนเดอร์ไอ้นี่ก็บอก
อืมอืม
นายครับได้ครับกระแสได้
อืม
อันนี้น่าจะยอมครับ
อืม
พี่หนูไม่น่ามีปัญหาครับสวอันนี้นะ
อืม อืม
นะแต่ว่ามันก็คือคนรอบข้างเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันมีทั้งนักการเมืองด้วยนะพี่ใช่ไหมมีอะไรหลายๆอย่างก็อาจจะ
อืมอืม อืม
ทำให้พลเอกประวิตรประเมินสถานการณ์ผิดด้วยนะแล้วจริงๆพลเอกประวิตรน่าจะเป็นคนที่รู้จักพลเอกประยุทธ์ดีมากที่สุดนะ
อืม อืม
เนาะ
และเนี่ยแหละมันก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้พรรคพลังประชารัฐเนี่ยโดนบีบแล้วก็มีปัญหาที่สุดในเรื่องของโควต้ารัฐมนตรีไง
แล้ว ใช่โอ้โหพี่ดูเด็เนี่ยคิดดูเด็พี่นี่คือความแล้วความสำคัญของพลเอกประยุทธ์เนี่ยเอาแค่ว่าถ้าเราดูว่าตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย
อืม อืม อืม
ถ้าเป็นพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์จริงเนี่ย
อืม อืม
โอ้โหก็คือพลเอกก็คือนั่นคือพลเอกประยุทธ์เลยนะร่างทรงของพลเอกประยุทธ์คือเหมือนกับว่าพลเอกประยุทธ์ก็คือเขาเป็นสายตรงอยู่แล้วแล้วก็เป็นเพื่อนรักของบิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นเป็นการสะท้อนว่าโอ้โหพรรคเพื่อไทยให้น้ำหนักไว้วางใจให้พลเอกประยุทธ์คุมกองทัพให้อ่ะพี่
อืมอืม อืม อืม อืมอืม อืม อืม อืม
ใช่ไหมทั้งที่ก่อนหน้านี้พลังประชารัฐก็อยากได้นะจำได้ไหมพี่ที่มีข่าวว่าบิ๊กป๊อตจะควบมั่งให้บิ๊กน้อยบ้างบิ๊กน้อยพลเอกวิชบ้าง
อืม อืม เออเออใช่ใช่เออเออ อืม
แต่ในที่สุดเขาน่าจะเลือกฝั่งพลเอกประยุทธ์
อืม อืม อืม
ได้เดี๋ยวช่วงหน้า
ตอนนี้มีข่าวออกมาด้วยซ้ำตอนนี้มีข่าวมาด้วยซ้ำ
ได้ ใช่นะ
ว่าบิ๊กป๊อต กับบิ๊กป้อมเนี่ยก็แงดกันอยู่นะตอนเนี้ย
ใช่ใช่นะก็ไม่รู้เดี๋ยวจะมีการพรรคแตกอะไรหรือเปล่านะ